ทำใจได้แล้วค่ะแค่ยอมรับความจริงปรับเปลี่ยนมุมมองเหมือนที่อาจารย์บอกเหลือแค่เพียงความคิดถึงแล้วก็เป็นความคิดถึงที่ไม่ทุรนทุรายคิดถึงเฉยๆแต่ก็ไม่ได้อยากรู้อะไรแล้วปล่อยไปตามกาลเวลารักตัวเองสิ่งที่เหลือเปลี่ยนแปลงตัวเองฝึกสติตัวเองมันยากแต่พยายามครับผมไม่มีสิ่งไหนที่ยากสำหรับคนที่พยายามคนสำเร็จเขาจะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ไม่มีคำว่าทำไม่ได้บนพจนานุกรมของคนที่เขาสำเร็จเพราะฉะนั้นคนอื่นทำได้เราจะต้องทำได้เราจะต้องคิดแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่แปลกทำไมผมถึงมาจี้ว่าจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะจะต้องโฟกัสที่ตัวเองนะจะต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่านะจะต้องสนใจตัวเองนะเลิกสนใจคนรักเพราะเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนั้นเราจะได้คนรักกลับมาครับนี่คือวิธีการทำให้คนรักกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าเรายังวิ่งตามเขาอยู่เนี่ยหลายๆคนบอกว่าหนูเลิกวิ่งตามเขาแล้วเขาจะไม่หายไปจากหนูเหรอเขาจะไม่ห่างไปเลยเขาจะไม่ทิ้งหนูนั่นคือความเข้าใจในแบบของเราที่เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยความรักไม่ต้องการใครมาวิ่งตามครับเหมือนเหมือนที่ผมบอกความรักเหมือนลิงลิงมันดื้อถ้าเราวิ่งเข้าหามันมันวิ่งหนีมันกลัวถ้าเราอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆซื้อขนมมายืนอยู่เฉยๆมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราถึงแม้วันนี้เรามีขนมอยู่ในมือแต่ถ้าเราวิ่งเข้าหาเขาเขาก็จะวิ่งหนีเราเพราะฉะนั้นครับจงทำให้ตัวเองมีคุณค่าสร้างคุณค่าให้มันเกิดขึ้นที่ตัวเองเดี๋ยวความรักมันจะวิ่งกลับเข้ามาหาเราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ